น้องจอมาหรือยังยังครับ อ่าตอนนี้กำลังหาไม้มาทำชั้น น่าจะติดตั้งแล้วเนี่ยตกลงไปเอาไม้สัก
อื้อฮื
ไม่มันเป็นปกติน้องบ้าไม้สักเดี๋ยวนี้เขาปลูก
อ
ปกติ
เอาไม้สักให้
เออ
ให้จอนปีนเล่น
ไม้ยางกลัวมันจะกลัวมันจะขึ้นรา
อืม เลยเอาไม้สัก
เดิมเป็นไม้ยาง
โอ้ <chuckles> จอนหรูหรามากเลยจอน
อย่าเรียกว่าปีนเล่นมันเป็นที่ที่เขาจำเป็นแมวเขาชอบที่สูง
อืม งั้นที่ให้มาปีนเล่นทำด้วยไม้สัก <chuckles>
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนเป็นชั้นน่ะ เออ
<chuckles>
ไหน อ่าท่านผู้ชม อืม
แอบกิน
อ่ารอนิดนึงรอนิดนึง อ่าชั้นวาง
ไม้สัก ที่เอาไว้ให้จอนปีน
คือมันไม่ได้แพง
ไม้สักเลยนะคะ
มันเป็นไม้ปลูก อ่าตอนแรกผมจะเอาไม้แดงเขาก็บอกว่ามันจะหนัก
อืม นำไม้สัก
ไม้สักมันมันมีความเบากว่า
ดีไหม
ฮะ
ไม่ดี
เอ่อเดี๋ยวต้องไป
นิสัยไม่ดีนะเรา
เอ่อท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะ
โอ้ตัวมันใหญ่เนาะ
เออ
จอยเป็นแมวนิสัย
อันนี้คือจอนดูสิเบอเริ่มเทิ่มเลย
นี่ เอาเมื่อวานนี้นี่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ ใหญ่เท่าซามู
อ่าให้เอาของเมื่อวานที่เลขาพี่ส่งเข้ามาตอนที่มันมานี่มันใหญ่ไหม
อ่ะ ดูนะครับ ดีไหม ไม่ดี
ใหญ่ค่ะ
เอา
นิสัยไม่ดีนะเรา
โดยซาโมอยู่ข้างล่าง
โอ้ตัวมันใหญ่เนาะ จอยเป็นแมวนิสัยไม่ดี
จอนนิสัยไม่ดีเหรอจอน
อ่า
อ่ะดูนะครับ
นี่บอสจอน
อ่าเมื่อวานที่มีภาพตอนที่มันมาเนี่ยพี่จำได้เลยพี่ให้ปลากระป๋องมันอ่ะ
ดีไหม ไม่ดี นิสัยไม่ดี
เออจำไม่ได้จริงๆน้องแต่มันก็คือแมวจรไง
จอยเป็นแมวนิสัยไม่ดี
ไม่ใช่หาไม่มีอีก อ่า เมื่อวานเนี้ย
อ่ะดูนะครับ ดีไหม
กำลังหาอะไรเมื่อวานเนี้ย
ไม่ดี นิสัยไม่ดีนะเรา
มันจะวนอยู่ที่นี่ไม่เอาละ
ตัวมันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวผมดูข่าวอื่นละ
จอยเป็นแมวนิสัยไม่ดี
ฮะ ไม่เอาพอเปลี่ยนหน้ากลับมา เออนี่นี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง
บอสจอห์นของแท้คุณผู้ชมบอก
ฮะ
<laughs> มีไม้สักเป็นของตัวเอง <laughs> บอสจอห์นของแท้
บ้า คือ คุณจะเอาอะไรมันก็มีไม้แดงไม้สักไม้ยาง
<laughs>
ไม้ยางเนี่ยกลัวรามันขึ้น เพราะไอ้อันเก่าผมต้องรื้อหมดเลยไง
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม เอ
<chuckles>
อ ที่บอกไปอ่ะ เอานี่มาแล้วทยอยขึ้นมาได้หรือยัง เออแล้วเปรียบเทียบดูนะ โอ้โห
อยากเห็นซามู
เออ
ซามูก็น่ารักเนอะ
อืมอืมอืมอ่ะท่านผู้ชม อย่างที่บอกไปอ่ะไปดูจอนตอนที่มัน จอนเข้ามาในบ้านพี่เคราะห์ดีมันเข้ามาในช่วงที่ลำดวนกับทองดีไม่อยู่แล้วนะ
โอ้ ตัวผอมเลย
อ่ะพี่ไม่มีอะไรในวันนั้นนอกจากปลากระป๋องติดบ้านอยู่อ่ะซึ่งมันไม่ควรหรอกแต่ณวันนั้นเป็นอย่างนี้น้อง
ผอม จอนเอ้ย
อ่ะพี่ก็ไม่สามารถจะยึดมันเอาไว้นะเอารปภมาควบคุมตัวมันไปก่อนแล้วฝากไว้ว่าเผื่อจะใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ แล้วก็ไม่มี
เอ้ยอาหารเม็ดอยู่ไหนเอาอาหารเม็ดไปให้ก่อนล่อล่อ
อ่าสุดท้าย พอไม่มีใครมาแสดงตัวก็จำใจจะต้องเลี้ยงมันเอาไว้เพราะว่ามันเลี้ยงไม่ได้ตอนนั้นจริงๆมันมีลำดวนอยู่ตอนนั้นยังอยู่ ก็ปรากฏว่ามันโอ้โห อันนี้ไง พอไหม
หอมมาก
พอถึงเวลามันหายไปจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ตะกร้าต้องมา
พี่ยุทธไปเดินตามหาหิ้วตะกร้า
เออมันก็ปรากฏการณ์แปลกแล้วมันเจอด้วยนะ
ไปหาเจอ <chuckles>
เอามีคนแจ้งพิกัดว่าน่าจะใช่ พี่ก็ได้แต่เลิกรายการเรื่องเล่าสาธิตแล้วก็หอบตะกร้าไปตามหา
จำใจเลี้ยง
แล้วได้ทราบว่าเดิมมันชื่อบานเย็น
อืม จำใจเลี้ยง เลี้ยงไม่ได้จริง ๆ ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อ่ะทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงไม่ได้นะ
<laughs>
ก็มันไม่ไปให้ทำยังไงอ่ะ
เออ
นี่จะบอกให้
นี่ทุกวันนี้อ้วนกลม
พี่ทำเป็น อ่าประตูสองชั้นด้วย
ค่ะ
เพราะกลัวมันหลุด
เลี้ยงไม่ได้
เอ่อบางทีเนี่ยบางทีประตูชั้นเดียวเผลอไผลมันพรวดนะ
ค่ะ
อ่าต้องทำเป็นประตูสองชั้น
อืม อ่ะ เลี้ยงไม่ได้เห็นไหมคะคุณผู้ชม
อ่ะ
จำใจเลี้ยง เลี้ยงไม่ได้
เดี๋ยวติดตามดูข่าวกันต่อไปเถอะ
แต่ไม่อยากให้หลุด <chuckles>
ฮะ
พี่ยุทธเป็นตำนานเนี่ย ตำนานเลี้ยงไม่ได้
อ่าไม่ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงไม่ได้จะบอกให้
เลี้ยงไม่ได้สร้างห้องให้พร้อมไม้สักด้วย
มันเป็นห้องพี่เข้าใจไหม ห้องมันที่ไหนเอานี่มันก็ไปหามาจนได้นะเนี่ย
<laughs> นี่นี่ตอนที่ไปตามหา
อ่ะ
กับตะกร้าสีชมพูเนี่ยค่ะ
อืม ไหนมึงเนี่ย นี่ไงอ่ะพอสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวพบกันเมื่อมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็แล้วกัน อ่ะกด Subscribe กด Follow ไว้ เดี๋ยวผมกะจะรีวิว ห้องพักเพิ่มของผม ให้มันมาอาศัยอยู่
อ๋อ ห้องพักของพี่ยุทธ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ